สวัสดีครับผมโค้ชวูฟครับอยู่ในรายการ Digital Kids เช่นเคยครับผมและวันนี้นะครับผมก็มีหุ่นยนต์เข้ามาใหม่อีกหนึ่งตัวเป็นหุ่นยนต์ที่สามารถประกอบเป็นสัตว์ต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นช้างยีราฟแรดหมาป่ามนุษย์หุ่นยนต์และยังสามารถประกอบตามแบบจินตนาการของเราได้ด้วยนะซึ่งนั่นก็คือเจ้าตัว JimuRobot Inventor นั่นเองครับผมเราไปดูภายในกล่องพร้อมๆกันเลยครับ เปิดมาหน้าแรกนะครับก็จะพบกับวิธีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของเจ้าตัว Jimu Inventor นั่นเองครับสามารถเข้าไปสแกน QR Code ดาวน์โหลดได้ทั้งใน App Store และ Google Play เลยนะครับในหน้าต่อไปนะครับก็จะเป็นโมดูลต่างๆของเจ้าตัว Inventor นั่นเองเขาก็จะมี Main Control Box Servo แล้วก็ชิ้นส่วนข้อต่อประกอบของเจ้าตัว Inventor นั่นเองครับหน้าถัดไปนะครับจะเป็นแบบโมเดลของเจ้าตัว Inventor เราสามารถเลือกประกอบตามแบบที่เขาให้มาได้ถึง 5 แบบเลยนะครับต่อไปครับจะเป็นชิ้นส่วนอะไหล่ของเจ้าตัว Jimu Inventor นั่นเองครับซึ่งชิ้นส่วนอะไหล่พวกนี้นะครับจะอยู่ตามกล่องต่างๆพวกนี้นะครับผมเราไปดูภายในกล่องพวกนี้กันนะครับว่าจะมีชิ้นส่วนอะไรกันบ้าง ชิ้นส่วนก็จะมีประมาณนี้นะครับเราไปประกอบกันเลยดีกว่าครับผมก่อนที่เราจะทำการประกอบกันนะครับเราต้องทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Jimu กันก่อนให้เราเข้าไปที่ Play Store หรือ App Store หลังจากนั้นให้พิมพ์คำว่า Jimu ให้กดติดตั้งได้เลยนะครับหลังจากดาวน์โหลดเสร็จให้เปิดแอป Jimu ขึ้นมา อันนี้เขาก็จะแนะนำวิธีการใช้งานแอปพลิเคชันของเจ้าตัว Jimu เบื้องต้นนะครับผม พออยู่หน้านี้จะมีเมนูต่างๆขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นสร้างการควบคุมการกระทำการเขียนโปรแกรมก่อนที่เราจะทำการกระทำพวกนี้ได้นะครับเราต้องทำการเลือกชุดหุ่นยนต์อุปกรณ์ของเรากันก่อนนะครับผมโดยที่เราไปที่มุมล่างขวามือจะเป็นวงกลมที่มีรูปหัวหุ่นยนต์อยู่ข้างในนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปเลย ในหน้านี้เขาก็จะให้เลือกชุดอุปกรณ์หรือผลิตภัณฑ์หุ่นยนต์ของเราที่เราซื้อมาให้สังเกตไปที่มุมบนขวามือนะครับเขาจะบอกว่าคุณสามารถค้นหาหุ่นยนต์ได้โดยการสแกนบาร์โค้ดให้เรานะครับกดไปที่มุมบนขวามือนี้นะครับ จะเป็นรูปวงกลมที่มีสี่เหลี่ยมขีดอยู่ตรงกลาง จากนั้นให้กด อนุญาตในการเข้าถึงกล้องเพื่อสแกนบาร์โค้ดนั่นเองแล้วให้หันข้างหลังกล่องนะครับผมจะมีบาร์โค้ดอยู่ตรงนี้นั่นเอง หลังจากนั้นให้เอาโทรศัพท์สแกนบาร์โค้ดเจ้าตัว Jimu ของเราได้เลยครับ ในหน้านี้เขาก็จะให้เลือกหุ่นยนต์ที่เราจะประกอบนะครับผมจะสามารถเลือกได้ตามนี้เลยอันนี้ผมก็จะเลือก Elephant ไปนะครับผม พอเขาทำการดาวน์โหลดเจ้าตัวโมเดลเสร็จนะครับ เราก็ทำการประกอบได้แล้วนะครับ ให้เรากดไปที่คำว่าสร้าง ก็จะมีแบบโมเดล 3 มิติ servo ขึ้นมานะครับ อันนี้เขาก็จะแนะนำโปรดใช้ servo ID ที่ 1 อย่าลืมใช้ servo ที่เหมาะสม มิฉะนั้นรุ่นของคุณจะทำงานไม่ถูกต้อง ให้กดถูกไปครับผม นี่นะครับ เป็นแบบโมเดล 3 มิติของ servo ขึ้นมานั่นเอง หลังจากนั้นนะครับ ให้เรากดถัดไป ก็จะมีชิ้นส่วนอีกชิ้นหนึ่งโผล่ออกมา แล้วเขาก็จะแนะนำการใช้ servo นะครับ โปรดใช้ช่องที่ถูกเน้นสีของ servo ID ที่ 1 การจัดตำแหน่งสล็อตให้ถูกต้องเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อให้แบบจำลองของคุณใช้งานได้นั่นเองครับ นี่นะครับ ก็จะมีรูปดาวกระพริบอยู่ตรงนี้ ให้เราเอาชิ้นส่วนประกอบนะครับ ที่ชื่อว่า C1 ให้ดูมุมบนขวามือนะครับ จะมีชื่อหรือรหัสโค้ดของชิ้นส่วนนั้นๆอยู่ ประกอบไปที่รูปดาวตรงนี้นะครับผม แบบนี้นะครับ เราก็ประกอบตามแอปพลิเคชันแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัว Elephant หรือตัวช้างของเรานั่นเองต่อไปนะครับเรามาดูการ control หรือการควบคุมกันดีกว่า โดยให้เราไปที่หน้า home ของหน้าแอปพลิเคชันนะครับ แล้วเราให้กดคำว่าการควบคุมนั่นเอง หลังจากนั้นนะครับจะมีปุ่มเมนูคำสั่งให้เราเลือกหลากหลายเลย ก่อนที่เราจะกดปุ่มคำสั่งพวกนี้ได้นะครับ เราต้องทำการเชื่อมต่อบลูทูธก่อน โดยให้เราสังเกตไปที่มุมบนขวามือจะเป็นรูปบลูทูธสีแดงนะครับ อันนี้แสดงว่ายังไม่ทำการเชื่อมต่อบลูทูธนั่นเอง ให้เรากดไปที่รูปบลูทูธครับ จากนั้นให้อนุญาตในการเปิดบลูทูธนะครับ กดอนุญาตเลยครับ เขาก็จะให้ระบุตำแหน่งที่ตั้งของเราด้วยนะ อันนี้เปิดตำแหน่งนะครับ เพื่อที่จะ connect กับเจ้าตัว Jimu ได้นั่นเองครับ ต่อไปเรามาสั่งให้เจ้าตัว Elephant หรือตัวช้างของเราเนี่ยยืนกันครับ โอเคครับ เมื่อกี้ที่เขาลุกขึ้นมาเป็นคำสั่ง standby นั่นเองครับผม ต่อไปครับเราจะให้เขาเดินหน้าครับผม ยืนด้วยแขนดูนะ เป็นไงครับ เขาใช้แขนของเขาสองข้างเนี่ยในการค้ำแล้วก็ยกขาโชว์ ต่อไปครับเรามาดูท่า Elephant พ่นน้ำครับ และก็ยังมีท่าต่างๆอีกมากมายให้เราเลือกเล่นด้วยนะโดยการที่เราไปกดที่มุมบนขวามือจะเป็นรูปดินสออยู่นะครับให้เรากดเข้าไปเลยเราสามารถตั้งค่าการกระทำพวกนี้ได้ง่ายๆโดยที่เราลากการกระทำครับ ลากการกระทำจากด้านซ้าย มือมาทางขวามืออย่างนี้นะครับ ถ้า มีท่าทางนั้นอยู่แล้วจะไม่สามารถเพิ่มการกระทำนั้นได้ครับโดยที่เราจะทำการเพิ่มการกระทำใหม่ให้เรากดรูปบวกตรงนี้ได้เลยครับ หรือเราจะเข้าไปที่การกระทำที่อยู่หน้าโฮมก็ได้นะครับ กดไปเลยครับผมในหน้านี้เขาก็จะโชว์ปุ่มคำสั่งต่างๆแล้วให้เราเลือกกดที่การกระทำใหม่ตรงนี้ก็ได้เช่นกันครับจากนั้นเขาก็จะมี servo ขึ้นมาแบบนี้นะครับเยอะๆ ให้เราเลือก servo ของเราที่เราจะขยับ อย่างเช่น servo ID ที่14เราสามารถขยับองศาได้ แบบนี้ครับผม เสร็จแล้วเราสามารถปรับความเร็วของเจ้าตัว servo ได้ด้วยนะโดยไปที่ตรงข้างล่างนี้นะครับจะเขียน ms อยู่ให้เรา เลือกเวลานะครับ 1,000 ก็คือ 1 วิ สำหรับใครนะครับไม่อยากยุ่งยากแบบนี้ก็มีวิธีการอีกวิธีการหนึ่งนะครับโดยการที่เราไปกดบันทึกที่เป็นรูปวงกลมสีแดงนี่นะครับกดไปเลยครับจากนั้นให้เราขยับ servo ตรงส่วนต่างๆของเจ้า Elephant นะครับ เสร็จแล้วลองกด play ดูครับผม นี่นะครับเขาก็จะบันทึกตามการกระทำของเราเมื่อกี้เลย โอเคครับต่อไปเรามาดูวิธีการเขียนโปรแกรมหรือ coding ด้วย Blockly กันครับให้เรากดไปที่เมนูการเขียนโปรแกรม จากนั้นจะมีเมนูทางด้านซ้ายมือให้เราเลือกในการเขียนโปรแกรมนะครับผมให้เราลากมาทางด้านขวามือแล้วต่อกันแบบนี้ง่ายๆเหมือนต่อจิ๊กซอว์เลยนะครับ จากนั้น ให้เราเลือกการกระทำของเราที่เราจะ coding กันครับ แล้วถ้าเราจะกด run หรือกด play ให้เราไปกดตรงที่มุมล่างขวามือจะเป็นรูปวงกลมแล้วมีสามเหลี่ยมที่อยู่ข้างในนี้นะครับกดไปเลยครับ นี่ครับเขาก็จะเดินหน้าตามที่เรา coding มาเมื่อกี้เราไปดูตัวอย่างการ coding แบบง่ายๆกันเลยดีกว่า โอเคครับ ในส่วนการ coding ตรงนี้นะครับ เมื่อปุ่ม Play ถูกแตะจะให้เล่นเอฟเฟกต์ยินดีดำเนินการกระทำแสดงการน่ารักแบบแอปเบลแล้วเราจะใช้การกระทำซ้ำโดยที่จะให้เอียงโทรศัพท์ไปทางซ้ายหลังจากนั้นจะให้เขาอารมณ์ดีแล้วให้วิดพื้นนะครับ ถ้า เอียงโทรศัพท์ไปทางขวาจะให้เขาเล่นเอฟเฟกต์เป็นเพลงนะครับ แล้วจะให้เขาบิดตัวนะครับผมกด play กันเลยครับ จากนั้นเอียงซ้าย นี่ครับเขาก็จะวิดพื้น แล้วเอียงโทรศัพท์ไปทางขวา นี่นะครับเขาก็จะบิดตัว การ coding ก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้นะครับ น้องๆลองไปปรับการใช้งานตามที่ตนเองต้องการได้เลยนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเจ้าตัว JimuRobot Inventor ตัวนี้สำหรับครั้งหน้าจะเป็นการรีวิวโรบอทหรือหุ่นยนต์ตัวไหน ก็ฝากน้องๆกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามคลิปวิดีโอต่อไปกันด้วยนะครับ และสำหรับใครนะครับที่มีข้อสงสัยอะไร สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ